กุ้งเผาน้ำมูกันแพ้กุ้งซิมตัวหนึ่งหวานแซ่บแซ่บแบบว่า แบบ มันอร่อยเหมือนหวานฉ่ำ
แกอยู่แม่ น้ำอร่อย
ลิ้นอุ้ยผู้บ่าวเห็นลิ้นลิ้นลิ้น ผู้บ่าวเห็นด้วยเห็นหยังน่ะ
ขอโทษครับ
เอาว่างไว้ข้าง
ปลาล่างหนึ่งเลยสิ
กัน กินด้วยไหมคะ
โอ้ย กระซ้ำคนละขวดเกิน
รีวิวเรียงนะ
กินด้วยไหมคะ
โบจ้ะ
ใคร
ฉันฉันออกตามฉันออกรหัสสี่บิวร้อยห้าสิบ
ใครอีกบันนี้
กำลังสิกินที่หลังกับอีคิว
มันจะมากินมาครับ
แล้วบางทีก็ออกเก่า
เรียน
โอ๊ยใหม่ซะเนาะ
แล้วอื่นไปใส่ ไปโดนไป
ก็นั่นขากุ้งเขาได้เขียวไปเพราะว่าอีหยังกูไป
เนี่ยคางคางคุณคางรถ
ไปดึงมองเลขกันไม่ออก
อืม เดี๋ยวโดดนี่เมื่อกี้
อืม
เสื้อเหลืองพี่ชายน้องหลินเหรอครับไม่ใช่ครับเอ่อคุณน้าน้องหลินครับเขาเรียกอะไรนะ
แม่นมแม่นม
ไม่ไม่ เป็นน้องของพ่อน่ะคุณอา
วานพ
อืม ชื่อว่าอ่าน่ะพี่เบาวิวครับเบาวิว
ไม่ใช่ คงฟ้า
หืม
คงฟ้า
อ๋อ
ไม่ไป
เรากินไม่กัน
เอามันตกพื้นนี่คือ เสียดาย
กินผักน้ำด้วย
หากุ้งกินปันก่อน
บ่แม่น กินแบบมึกกินหมูกินเนี่ยข้าวเดียวมันกันตั้งไหนบุมันกันเป็นซิ่งซิ่งไหม
ปลาหมึกนะ
เออ
แล้วก็บ่กิน
กุ้งกินเมื่อไหร่นะสัว บาปพัก
เอาไปมาไว้คุณนาย เกี่ยวแหลกๆด้วยจากติดพ่อด้วยคุณพี
เอากระไทยมันมีมีแนวอัน มากันไว้เนกะสีเพอร์เฟกทุกอย่างเลยจี
โอเค
เออ
อันใด
เอาบ่แม่นอีอีอีคิวหมายถึงว่าเกิดมาแบบรูปร่างหน้าตาดี
อืม
ฝีมือดี เสียงดี กะสิ ตรงนี้เนี่ยแพ้แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืมสิครบถ้วนทุกอย่างเลยติ
อันนี้แหละ
บ่เป็นหยังคือบ่แพ้แบบว่าเนื้อไดโนเสาร์ไปพุ่นใช่ไหม
เรื่องคนมากินอะไร
ไม่ย้ายจิกเหรอ กระเทียมของฉันทุกอย่าง
ของฉันไม่มีอะไรบกพร่องเลย
เมื่อกี้บอก แพ้เนื้อแมงเงา
ว้า จริงๆไม่มีอะไรบกพร่องเลยเหรอ
ฉันหน้าสวย ใจสวย ร้องเพลงพอได้ แล้วก็ สูงกว่าสวยกว่าเลิศกว่า
เพียงอย่างเดียวมีขี้โผล่
โกง ที่ผมมันมีอะไร
อ่ะ
นาโอมิจิเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
แมงมุมบวม
เอียเกาะ
แมงมุม
อันลงเอียเกาะ
โอนามิ
โอนามิ
เออบัดนี้พี่น้ำฉันก็เป็นขอปลาบ้านเถอะเนี่ย
หืม
ช่วยขอปลาบ้านเถอะเนี่ย
ยัง คุณแม่เธอเลยขอประมาณสามตัวซื้อแล้วหมอไปขายให้ห้าขวด
ขอ อืม
นี่จะป่าซิ่วเหรอ
เลยขอเบิ่งเนี่ย
นี่ไง เอาแล้วอ่านเมนด้วย
ไหน คุณแม่คะ คุณแม่แม่ซื้อยังคะยังไม่ขายของแล้ว
ซื้อ คืออย่าง
สครับเหลืออยู่เนาะ รอก่อนนะ หลายคนบอกว่าไซส์ไหนแบบไหนคะ ถูขาดถูแขนถูไอถูตรงคอได้ สบายครับ กินอะไรคะกุ้งเผาครับทะเลครับ
แล้วก็อะไรอีก
น้ำจิ้มสุดเด่นครับ
มีอะไรอีก
แล้วก็ไก่ย่าง
ไก่ย่างด้วยเหรอ
อะไรเนี่ย
บะหมี่ มีลูกชิ้นนะคะฮอทดอก
ไก่ย่างไม่มี
แล้วก็ปลาหมึกรวมครับ
อันนี้อะไร อันนี้อะไรผักอะไร
ผักสด
ไม่ผักอะไร
ผักเอ้ยบอกยังไง
ผักกะหล่ำ
ผักสดจะถึกแล้วเจ้าผักอีหยัง
ว้าผักสดซื้อ
รถเมย์ซื้อผัก
ทุกคนทุกคนที่ซื้อผักมาหนูกินกับน้ำจิ้ม นี่แม่
อันนี้อะไรบักอะไร
มันคือ แตงกวา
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 ไม่ใช่แตงกวา
ทุกคนถ้าทุกคนซื้อนะคะ เหลือสครับพรุ่งนี้ค่ะแม่จะไป
อิ่มแล้วเหรอ
เฮ่
อิ่มแล้วเหรอ
อะยัง ฉันตอบแทน
เอาขึ้นเลย
เลยสิ
เจอท่านอิ่มแต่
วันนี้นะครับ เสียงยังคะเสียงหายัง
ปลาหมึกพ่ออะไรเดี๋ยวพี่พี่พี่คือบ่กินหรอก
เสียงหายังคะ ยังไม่หายอยู่เนาะ
ให้ค่าแกกุ้งป่ะนี่
วันนี้อยู่กับน้องน้องคนนี้นะคะกิกกี้
ให้ เขาถามว่าเสื้อดำชื่ออะไร
ชื่อว่ากิกกี้ใส่ฟอ
มาแนะนำตัวตรงนี้สิ
แม่
ขอบอ่าพี่ขาแนะนำตัวให้หน่อยค่ะชื่อว่าน้องกิกกี้ใส่ฝอ
ขี้ใส่บวง
คนนี้กิกกี้ดีลี่สาผลค่ะ
เออ
คนนี้ หมอลำ
ใคร
สายยา ชื่อว่า อีเปม
เอ้า
อันนี้มันเป็นระยะละมั้ง
เอา
เออใส่ยากสิ
ไปแล้วก็อีเปม
ตั้งชื่อว่าพี่เปรมนะคะเปรมมี่ นะคะเปรมมี่มั่ม
อุ้ยมา
ชื่อว่า คุณลาล่าสาวพลค่ะ ชื่อน้องวิวคร
เอัอน้องวิวไหนคนไหน
บ น้องวิวไม่อยู่อ่ะน้องน้องวิวกินข้าว
คนไหนน้องวิว
คนนี้ อันนี้ชื่อว่าพี่โฟซาลัน แนะนำตัว
ระยะของอีเปมนะคะ
บะเมียนตั้งชื่อไหม นะคะชื่อว่าเบนแมวซันเดย์
อืม
น้องปอม อูวรีรัมย์
อืม
จำอะไร พี่ปอมชื่อว่าชื่อเล่นน้องปอมเยมมี่นะคะ
ลิ้นลิ้นอะไรมันหนี
มา
อะไรแมวหนีเนาะ
ที่เป็นหนังฝาแฝดยังไม่อยู่
อืม
อืม
คนนี้ฉายาอะไรน้องคิวฉาฉายาอะไร
ฮะ พี่คิวใช่ไหม เดี๋ยวแบบ
นางเอกสาวเสียงหยัง
สาวแสงสลัดฟ้า
อืม
อืม
น้องอะไรไปเนี่ย
น้องคิวคี
ก็คิวกี้นะคะ
มาเข้าเข้ามามีบ่รวบรวบตัว
ร่วมตัวอย่าง
คอสิบอเออันนี้อันนี้ชื่อว่า
โอเคมาก
น้องกิ๊กกี้ใส่ฝอ
อืม
อืม
น้องนี่แหละ
คนนี้เป็นชื่อว่าน้องเปรมเปรมเมา
เปรมเมาส์อันนี้ล่ะ
ชื่อว่าพวกสลัน
อืม
เป่าแคน
เป่าแคนอันนี้ล่ะ
อันนี้ สาวน้อยบ้านนา
น้องอะไรเนี่ย
น้องสาวบ้านนา
ชื่ออะไร
น้องเบสันเดย์
เออ
น้องคิโอชื่อว่า โอบนดูอย่างวะ
คิวเลย
โสธร
ยโสธรเหรอ
น้องคิวค
น้องีคิวคีข้างๆหนูล่ะ
ฮะ
เออ
ข้อนี้น้องวิวสริพัฒน์มหาสารคาม
อืม เจ้าของเดี๋ยว
หลินจิงตง
ไม่ได้ติ๊งตองหาว่า บ้า
อืมไปบ้าบอก
โอ้ยปาดเผ็ดแท้ เพิ่งรู้สึก
เออ
โหอิ่มแล้วก็ว่าเผ็ดเนาะวิว
เสียเปล่าไหม
เสื้อเหลืองกินแซ่บมากพอละ มันม้วนเขาม้วนเขาเนาะผักกับปลาหมึก
อย่าว่าพี่เบนใส่พริกขี้หนูบนเลยเด้อถุงหนึ่ง
เออ
ตายจะเดือดร้อนมากินเผ็ดเกินไปนะ
ฮอต
เผ็ด เออหอย
นี่บอกพี่คือบ่เข้าตา นี่พี่เข้าตากูบอก
ฮะ
มันพี่เขาตากู
อืม
อยาก
บอกอะไรอ่ะ
อยากเห็นพี่โฟกอะ
ว่าไหมยะ
แกะคือง่ายคือ
เมื่อไหร่พี่ปอม
กินก่อนเลย
พี่ปอมพี่ปอมไปไหนครับ
เอาพี่ปอมเป็นอะไร
พี่ปอมอยู่ข้างในอยู่ครับ
ก็มาทักทาย FC อืม มาด้วยบ้างค่ะ
มันเปลือกกุ้งโอ้ย
อืม
ขอบคุณค่ะ
ว่าพุ่นน่ะเบิ่งม่วนม่วนเขาม่วนเขาเสื้อเหลืองแม่สูยัดเขายัดเขาเบิ่งแต่ว่าก็ว่ามุมมุมเนาะ
ได้วิวเป็นครับเป็นน้องเป็นมูน้อง พี่เบา พี่เบมขอหน่อยน้ำ
พี่เบนไม่อยู่ครับวันนี้น้องมาใหม่ชื่อว่า นกกด <laughs> ชื่อว่านกกด
น้องนกกด
น้องนกกด
อันนี้ เกี่ยว
อืม
เอา คือเท่กี่ดี
มันก็เทสอนออก
ไม่มาอันนี้อันนี้
ไม่เบนต้องเบนต้องเบนต้องถ่ายคลิปรีวิวอันนี้ไง ไอ้ครีมย้อมสีผมไงแม่แม่ดูสิ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำสีดำคืนแล้ว
พี่วิวคะขอสีออกออกให้หน่อย
ดูแบบ เบนอันอันนี้อันนี้ทั้งอันนี้ทั้งกัดด้วยแล้วก็ย้อมแป๊บเดียวสียังติดขนาดนี้เลยทุกคน
ทองทอง พี่วิวทำให้หน่อยนะคนนี้
กินสองอย่าง เผ็ด ฉันเผ็ดดี
เจ๊ก็ทำสีดำนั้น อันเดียวกัน
น้องปอมไปไหนครับน้องปอมไปไหนครับ บ่แล้วก็เศร้าเนาะ
ที่ถามหาแต่คนตายหลาย
บ่ คืออีจิกมากคือปอมก็คือไปเลย
รู้จักพี่พี่ราบไหม พี่วิวรู้จักไหม
อืม
นาค ที่เป็นนาคเป็นบวชนะ ใครวะ
ตามจริงจะเป็นข่อยล่ะแต่ว่าจะเป็นน้ำพิมพ์ซื้อผิด
อืม
ก็เลยเป็นเขียนว่าปลอม
น้องปอมไม่อยู่แล้วเหลือแต่รูปไว้ที่ให้เราให้เราดูต่างหน้า เหลือแต่รูปไว้ให้เราดูต่างหน้า
เยียเหี่ยครับ
พี่เสื้อเหลืองเป็นอาของน้องหลินเหรอคะใช่ครับ
ได้เป็นเอาอัน เคียงไหม มันจะ แบบนี้
ใส่กรอก บเอาชีสด้วยสูอันชีสมันอร่อย
เบิร์ดระยะเหลือแต่ชีส
มันไม่ใช่ชีสเลยหรือเปล่า ถ้าไม่มีชีสหรือเปล่า
เอาไปปรุง
เสื้อเหลืองเอาข้าวเพิ่มไหมคะ
พอแล้วค่ะ
แล้วเราสีสีมาให้
ไดเอท
ไดเอท แล้วเหรอ
เออ
น้องวิวได
เสื้อเหลืองก็สีเสือจะพูดไปเลย
เกี่ยวน้ำอยู่ใส่
ให้เอมก่อน
ข้างหลัง
เอาอีกจักโตคุณหญิง
นึกว่าเสือเหลืองขึ้นของปั๊มมาแล้ว
ไม่ต้องส่ง
ปอมพี
น่าเสื้อเหลืองชื่อว่าน้องคำโป่ม
ไม่อยู่เทน้ำโค้งจริง
ไม่เป็นไร
ครับ
เอามาสิลงยืนเอาลำโพงมาสิ
มา
โอ้
ไม่หรอ
ได้
ไม่ยายไม่เดือดหรอ
ทุกคนครับไปงานอุบลไม่ได้ไปแห่เด้ไม่ได้ไปแห่เด้อจะบอก ไปงานไลฟ์นี่แหละไม่ได้ไปแห่
ไปวันที่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
กับ กับไปเสือไอลินเนาะ
ก็วันนี้วันที่สิบแล้ว
อีโยก็บอกมันคือว่าว้าว
กินอย่างเดียว
โอ้มันกลุ่มใจเพอพี่เป็นสิไลออกอีกคนหนึ่ง
อืม
กำลังจะอยู่
จะไปจังไดวะ
อืม
พอได้พอได้ พี่อีกห้าตัวพอนะ โอเคไหม
ปอมไปไหนคะเดี๋ยว
ฮะ
คือหยัดเขาเองเด็
อู้
ยุ่งเหลือมมาอุ๊ย ปัวพัดลมมาทางกันนะ
ยุงทีมาก นะ
พัดลม ไปยุ่ง
ชื่อเหลืองใครครับไม่เคยเห็นเขานะ
น้องวิวค่ะ
อันนี้คนที่จะมาแทนคิวค่ะ
อืม
น้องวิววิวแชร์
คนนี้จะมาแทนคิว ซี ชื่อน้องวิวแชร์
เก็บมาสักตัวแล้ว คือไป
ตัวเดียว
รู้ตัวเดียว ได้แค่ไปสี่ตัวแล้ว
สอง สองตัวมันปะ
กี่ดีละตัว
สอง
โอเคสองตัวเด้อ
พี่บิวพี่บิวพี่บิวรู้จักพี่อภัสไหม
คนไหน
พี่อภัสที่มันไปร้องเพลงกันดีนะ
เราสองนั่ง
ไม่ได้ฟุกอะ
อืม
อ้าวใครอยากฝากบอกอะไรปอม
พี่ไม่ไปสักที
ไม่รู้
พี่ไม่ได้ไปเจอ นานแล้ว
อยู่กับเพื่อนไหม
น้องคิวไปไหนคะนะคิวไม่อยู่ครับ
เนี่ย
บอส บอส ตาหักเขียเสือยังคือเห็นแบบนี้ อีจมุตมุตุ อีจมุตมัม
ไม่ได้รูปหรอก
ใครล้างจานคะยกมือขึ้น
เสื้อชมพูค่ะ สีจะดู
พี่วิวก็ล้าง
ผมฝรั่ง
อืม
เป็นอย่าง
เดี๋ยวคุณนายสิ
น้ำบ่ไหล
โอ้ย
อืม
อะไรหลากบ่
อะไรหลักปะ
ล้างมือ เอาทาเอาทาเอาเอา ทามาบ้างนี่ล่ะ
ประมาณ
อืม
สองตัวครบแล้วจ้า
เอา
ไม่ใช่ไม่เสื้อเหลืองไม่ได้ไม่ไม่เสื้อเหลืองไม่ได้มาแทน คิว ซี แต่ว่าเสื้อเหลืองกิน คิว ซี เข้าไป